สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องแม่บุญเพ็งชาแนลค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีทำข้าวมันไก่เนาะ ก่อนอื่นเราก็เอาไก่ไปล้าง ล้างเสร็จแล้วเราก็มาต้มค่ะ ต้มแล้วก็ใส่ เกลือลงไป แล้วก็ใส่ ก้อนคนอร์ลงไป ตอนนี้คือกำลังต้มค่ะ รอเดือด หลังจากน้ำเดือด ไก่สุกเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมาปิดไฟเลย ปิดไฟแล้วก็จะหุงข้าว ข้าวนี้คือล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นข้าวหอมมะลิ นี่นะก็จะ ตักเอาน้ำเนี่ยค่ะ ตักเอาน้ำมันของไก่เนี่ย น้ำต้มไก่เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ย นี่ค่ะ อันนี้คือน้ำเราใส่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เหมือนหุงข้าวธรรมดาเนี่ยค่ะ หนึ่งข้อมือ เดี๋ยวเราก็ไปหุง อันนี้ก็คือไก่ที่เราต้ม เตรียมทำน้ำจิ้มเลยค่ะ ตอนนี้ก็ สำเร็จเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวมันไก่ต้ม วันนี้ทำ เยอะหน่อยค่ะ พอดี จะย้าย บ้านใหม่ จะย้ายสวนย้ายบ้านเก็บกวาดบ้านก็พอดีมีน้องๆเข้ามาช่วยก็เลยทำให้เขา กินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนกินเลยนะคะ วันนี้ขายดีแน่ ยายหน่อยกำลังขายจะขายข้าวมันไก่ให้น้องๆกิน
4 บาทเนี่ย
กินข้าวแล้ว
เอาเขียนมานั่งเร็ว ป้าจะได้ถ่ายรูปสวยๆหล่อ
ป้าเนี่ยป้าอะไรรู้
ป้าหน่อย
ครับ
ๆนี่ป้าหน่อย
อันนี้คนนี้ชื่ออะไร
ชื่อล่า
ล่าเนาะ เนี่ย
อันนี้ชื่อน้องคี
น้องคี อันนี้ชื่อน้องพร
อันนี้ชื่อน้องพร อันนั้นชื่อตาศักดิ์
ทุกทีทำแล้วจะกินเอง วันนี้ลองทำให้น้องๆกินดูดิว่ามันอร่อยไหม เออ ลืมถามไป อร่อยไหม
อร่อย อร่อยครับ
<laughs> อร่อยภาษาทางเมียนมาเขาเรียกอะไรนะ ฮะ
ကောင်းတယ်
อะไรนะ
ကောင်းတယ်
ครับ อะไรอะ เรียกว่า ဝိမာ ဝိမာ
อ๋อ โอ้โห รู้จักไหมมากิน ตอนนี้หนุ่มๆ อร่อยกันใหญ่เลยค่ะ <laughs> ไม่อร่อยไม่ได้เพราะว่า ข้าวเช้าเกือบบ่ายแล้ว
ลงเขาเลยเขาทะเลไปเลย
ต้องอร่อย นี่หัวหน้าไม่กินเหรอ เสื้อแดงๆอ่ะ
เดี๋ยว มองถึงห้าแล้วมันเจ็บ
บอกว่าไม่อร่อย ก็ได้นะ <laughs> จะได้ปรับปรุง วันนี้มีคนกินแทน
นี่แหละ ปีใหม่ป้าจะนั่งตรงนี้แหละป้าหน่อยเรา
ทุกที อีหน่อยทำไม่ต้องกินเองนะตอนนี้เอาคนนี้ดีกว่าให้คนนี้กินแทน ลองดูที่ว่า
เห็นเบิ้งเห็นไหมเบิ้ง
อร่อยกันแล้วกัน
อะไรอยู่ด้วยนะ
อืม อืม อร่อยอร่อย
ขอเป็นตากล้องวันนี้ไม่เป็นขอไม่เป็นคนกินเป็นตากล้องเอา
ก็ไม่รู้นะชื่อว่าที่ไหน
ยายหน่อยทำอร่อยอยู่แล้วล่ะฝีมือยายหน่อย
เจ้าข้าจะฮือฮืออยู่แล้วจะสิเหลือแต่อันถ้วยเปล่า
หมอเขาก็งูอะไรพวก
อร่อยอร่อย เดี๋ยวป้าหน่อยจะไปทำขายละ
อืมโอ้ยขายแซ่บก็ขายขายเหรอเจ้านี่ยังทำไม่ค่อยแซ่บที่เดียวนะแต่นิดเดียว40 บาท
เอาดูอะไรอย่างไร
อร่อยอะไรนะ
อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยหรือหิวหิว <laughs> หิวด้วยอร่อยด้วย
ด้วย
ป้อนอะไรอยู่วัน
วันนี้ได้ละ มาใส่เนาะ
กินเลยมีอีก เดี๋ยวแบ่งไปใหม่
เพราะว่าวันนี้เราย้ายของมาอีกบ้านอีกหลังหนึ่งจะจัดสวน พอดีนพรเขาย้ายบ้าน ใหม่น้องๆมาช่วยยายหน่อยเป็นคนทำอาหารให้กินเป็นแม่ครัว
อืม รักมั้ย อืม กินเลย
ใจช่วยแย่เลย
อืมไม่ต้องเกรงใจ
เยอะๆได้แข็งแล้ว
อืม
กินเยอะๆจะได้แข็งแรง
คนกินก็หอ
ห่วยหาว่าคนเด้อจะบ่เศร้า
เอา
<laughs> มีคนกินให้นี่โอ้ย
กินหลายตัว นี่กินนี่นี่
ห้าบาทได้
ไม่ต้องแย่งกัน
กินไปกินไปเดี๋ยวไปตักมาใหม่
อืม
โอ้โห
หมดแล้ว
ขายดิบขายดีเดี๋ยวไปเอามาใหม่
ขายดี
เดี๋ยวมาใหม่เอามาใหม่อ๋อวันนี้ แต่ว่ายายสักเจ้าจะคำมามือนะ กินไปแต่แสบเลยได้เจ้า
เดี๋ยวก็แซ่บ
<laughs>
นี่หน่อยด้วยนะ
ตอนนี้ก็หมดเกลี้ยงแล้วค่ะ พนักงานอิ่มเสร็จสับเรียบร้อย จะทำงานต่อแล้วทีนี้จะทำเก็บกวาดบ้านต่อ
เดี๋ยวมันว่าผมไม่ดี
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคน บ๊ายบาย